จอยไร้สายครับ วิธีชาร์จจอยครับบางคนถามมา สงสัยครับว่าจอยไร้สายชาร์จยังไงนะครับ ว่ามันไม่มีแบตว่ามันไม่มีถ่านใส่ชาร์จแบบไหนมันใช้แบตนะครับ วิธีชาร์จก็ใช้สายชาร์จที่มันมาให้เป็นแบบมือถือเลยอย่างนี้นะครับ รูเดียวกันเดี๋ยวไว้ตรงนี้ มันจะมีสายชาร์จแถมมาทุกตัว ปลายสายก็จะเป็นแบบ USB นะครับ เสียบกับอะแดปเตอร์มือถือก็ได้ หรือว่าเสียบกับคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ ใช้ไฟเท่ากัน ก็จะ ชาร์จไฟได้นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ถ้าชาร์จมันก็จะมีไฟกระพริบอยู่ แบบนี้ก็คือการชาร์จไฟนะครับ เพราะคุณสงสัยว่ามันชาร์จยังไงครับ มันไม่มีอะแดปเตอร์นะครับ ส่วนใหญ่จะมีแค่สายชาร์จมา เราก็เอาอะแดปเตอร์มือถือหรืออะไรก็เสียบเข้ากับคอมพิวเตอร์ได้เลย เป็นการชาร์จนะครับ